จุรินทร์เตือนรัฐบาลถ้าไม่ทำดิจิทัลวอลเล็ตต้องรับผิดชอบผูกเองต้องแก้เอง จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ชี้ดิจิทัลวอลเล็ตคือบทเรียนประชานิยมที่ต้องทำเพราะหาเสียงไว้ระบุเมื่อเป็นคนผูกแล้ว ก็ต้องเป็นคนแก้เตือนอย่าให้ซ้ำรอยจำนำข้าว วันที่ 20 มกราคม 2567 นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ สส.บัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ให้ความเห็นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตภายหลังมีข่าวว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เตรียมเสนอความเห็นต่อรัฐบาลในทางที่อาจมีปัญหาเรื่องการทุจริตและผิดกฎหมายว่าเรื่องนี้ถ้าไม่ทำหรือทำไม่ได้ก็เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลเพราะเป็นผู้ริเริ่มนโยบายทั้งในส่วนที่ได้นำไปหาเสียงกับประชาชนไว้และแถลงนโยบายต่อรัฐสภา อีกทั้งต้องทำแบบไม่ให้มีการทุจริตผิดกฎหมายและเกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจด้วยรวมทั้งต้องไม่ให้เกิดการซ้ำรอยจำนำข้าวที่เกิดการทุจริตกระทำผิดกฎหมายและสร้างความเสียหายกับประเทศมหาศาลจนวันนี้ยังใช้หนี้ไม่หมด ส่วนจะทำอย่างไรขึ้นอยู่กับรัฐบาลเมื่อเป็นคนผูกแล้ว ก็ต้องเป็นคนแก้และกรณีนี้จะเป็นอีกกรณีหนึ่ง ที่จะเป็นบทเรียนสำคัญกับประชานิยมให้ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น ส่วนกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ออกมาตอบโต้ปปช.เรื่องทุจริตว่าอย่าพูดลอยๆนั้นนายจุรินทร์กล่าวว่าเมื่อยังไม่ทำก็ยังไม่มียกเว้นวันหน้าพิสูจน์ได้ว่ามีการทุจริต หรือเป็นการทุจริตเชิงนโยบายรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบ